ขอเป็นแบบนี้นะ และกับผมจะแม่ขอได้มาร่วมทุกวัดทุกหัวบ้านนะครับ ก็ดีใจ
ธรรมเมืองไหม เออ เจ้าแฮกับเบอร์ 2 กับน้องเนี่ยเนาะ บังไว้กั๋น เดี๋ยวก็เจ้า
ที่ว่าอย่าไปฟังนั่นมาไหน
อ๋อ เดี๋ยวเปิ้นจะแจ้ง น้องจะประชาสัมพันธ์ อ๋อ หวัดดีเจ้า ฝากเบอร์ 2 ตวยนะเจ้า น้องยุ้ยเจ้า หวัดดีค่ะ หวัดดีเจ้า วันนี้เปิ้นงามกั๋นกู้คนเลยนะนี่นะ เอาวิดีโอค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเจ้า
สองนิ้ว เบอร์ 2 วิดีโอนะคะ วิดีโอ โอเคค่ะ ให้หัวใจหน่อย เยอะๆ เออ โอเคค่ะ
ขอบคุณ
เบอร์จ้า เบอร์ 2
ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า กลับแล้วเจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้า ออกตังเพจกั๋นได้ค่ะ